สวัสดีครับผมวันนี้นะครับ ฟังก์ชั่นอินดี้นะครับมา เลี้ยงวัวไล่ทุ่งนะครับผมหลังจากที่ เลิกงานมานะครับผม วัว3ตัวนะครับ ในท้อง1ครับ ลูก KF68 นะครับฝั่งนู้นครับ นะครับ วัวที่ คุณแม่กับคุณพ่อให้มานะครับจากศรีสะเกษนะครับผม ตัวนี้ก็ แม่ของตัวนี้ครับผม ตัวนี้น้ำเชื้อ พ่อตาผสมไว้800นะครับ ไม่รู้พ่อไหนนะแต่ออกมานี่สวยครับ เนี่ยสีแดงสดเลยครับผมอยู่ที่ อำเภอพิบูลมังสาหารนะครับผม วันนี้หลังจากที่ เลิกงานมานะครับก็ มาเลี้ยงวัวไล่ทุ่งนะครับ เพราะว่า เห็นหญ้ามันกำลังเขียวๆ ก็เลย พาไล่ทุ่งเลย ก่อนที่จะเข้าคอก ช่วงเย็นเห็นวัวมัน เล็มหญ้าดีครับ ผมก็เลย เอามาไล่ทุ่งให้มันกินเดินกินนะครับตามธรรมชาติ เนี่ยครับตัวนี้ท้อง KF68 นะครับในท้อง เป็นวัว บ้านๆเนี่ยนะครับ ผมก็พัฒนาสายพันธุ์ สายเลือดนะครับให้มันสูงขึ้น ให้มันขยับเป็น ลูกกระทบ ไปเรื่อยนะครับผมพัฒนาไปเรื่อยเราไม่มีงบนะครับที่จะซื้อวัว เลือดร้อยนะครับ เนี่ยครับ ตัวนี้ก็เครื่องดำดีครับผม ปากดำเครื่องดำนะครับ หางยาวครับ เนี่ยสมบัติแม่สมบัติพ่อให้มาก็พัฒนาเอาครับผมเราไม่มี เงินนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับพี่ๆนะครับที่เลี้ยงวัวนะครับก็ อยากให้ค่อยๆพัฒนาครับ เรามีแค่ไหนเราก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆ ค่อยๆผสมเก็บเล็กผสมน้อยนะครับให้มันคงตัวแล้วก็พัฒนาไปเรื่อยเดี๋ยวมันก็ใหญ่เองครับผมจากวัวบ้านก็จะเป็นบรามันเลือดร้อย ถ้าเรารัก ใน อาชีพการเลี้ยงวัวนะครับผม เนี่ยช่วงนี้ก็หน้าแล้งครับช่วงมกรา เขาทำนาแล้งนะครับ มันมีน้ำเป็นบางส่วนผมก็เลยเอามาไล่ทุ่งให้มันกินหญ้า บริเวณใกล้น้ำมันจะ มีหญ้าเขียวครับ โอเคนะครับผมหากพี่ๆท่านใดนะครับชอบนะครับ ฝากเข้าไปกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้ทางช่อง ฟังก์ชันนะครับอินดี้นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปครับ เนี่ยครับลูกวัวตัวนี้4 เดือนนะครับ4 เดือนไหม30 สิงหา กันยาตุลาพฤศจิกาธันวา มกรา4 เดือนกว่าจะเข้า5 เดือนครับตัวนี้ สีแดงสดสวยครับ โอเคครับผมฝากไปกดไลค์นะครับ กดติดตามกด Subscribe นะครับให้ทางช่องฟังก์ชั่นอินดี้ด้วยครับสำหรับวันนี้ก็ กราบสวัสดีครับ